อยู่กับคนแบบนี้คุณจะโตเร็วมากเลยค่ะ ทุกคนลองสังเกตคนรอบตัวคุณนะคะ หรือว่าคนที่คุณคบอยู่ เขามีลักษณะแบบนี้หรือเปล่า คนที่มองเห็นความเป็นไปได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าเราจะเสนองานอะไร ไม่ว่าเราจะเสนอความคิดอะไร เขาก็มักที่จะมองเห็นความเป็นไปได้ตลอดเวลาเลย ไม่ใช่เขาโลกสวยนะคะ แต่เขาเชื่อมั่นค่ะว่าคุณทำได้ ไม่ว่าไอเดียอะไรของคุณที่ผุดออกมาจากหัว คุณก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ ถ้าสภาวะแวดล้อมเดิมๆของคุณ มีคนที่ชอบดูถูกคุณ มีคนที่ชอบว่าคุณทำไม่ได้หรอก มีคนที่ชอบมาว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่สามารถเป็นไปได้ ถึงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนสังคมใหม่แล้วค่ะ เพราะถ้าเราอยู่กับคนแบบนี้ เราก็จะมองเห็นความเป็นไปไม่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะมีไอเดียเลิศขนาดไหน มีไอเดียผุดเข้ามาเยอะแยะมากมายในหัว แต่ถ้าเรายังอยู่กับคนที่มองความเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปไม่ได้ค่ะ เอาตัวเองเข้ามาในสังคมที่เป็นไปได้นะคะ มองเห็นความเป็นไปได้ทุกอย่าง แล้วคุณจะมีแรงผลักดันในการที่จะไปถึงเป้าหมายค่ะ ครูแพรวาเชื่อว่าทุกคนทำได้ ครูแพรวาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ